สวัสดีครับผมวันนี้พบกับผมอีกเช่นเคยนะครับวันนี้ผมจะเพิ่มยอดผู้ติดตามบน Facebook กันนั่นเองนะผมใครยอดผู้ติดตามน้อยๆนะผมหรือว่าอยากจะเพิ่มนะผมตรงนี้ก็สามารถทำตามคลิปนี้ผมได้เลยนะผม เข้ามาในครีมเชียนะครับอ่าหน้าตาผู้ใช้การครีมเชียจะเป็นประมาณนี้แล้วผมใครที่เคยสมัครการใช้งานแล้วผมกดลงชื่อเข้าใจตรงนี้ได้เลยนะผมแต่ถ้าใครยังไม่เคยสมัครการใช้งานนะผมกดสีเขียวได้เลยนะครับ อ่าหน้าสมัครการใช้งานนะผมตรงนี้ลงชื่อผู้ใช้นะผมแล้วก็อีเมลนะครับผมแล้วก็รหัสผ่านครับผมรหัสผ่านยืนยันนะผมตรงนี้สำคัญนะครับแล้วก็อย่าลืมติ๊กนะผมฉันไม่ใช่โปรแกรมมามาตรงนี้ได้นะผมติ๊กได้เลยนะครับแล้วกดสมัครใช้งานด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะผมอ่าแต่ถ้าใครมี Gmail อยู่แล้วหรือว่าอีเมลอยู่แล้วนะครับผมก็กดล็อกอินด้านล่างตรงนี้ได้เลยนะผมก็ประมาณนี้นะผมหน้าสมัครการใช้งาน เค เอ็ม พี เชียนะครับ เอาครับผมก็มีลงชื่อเขาใช้ไปอยู่แล้วแล้วผมจะขอกดลงชื่อเขาใช้เลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ เอาครับผมกดลงชื่อเขาใช้มานะผมแพลตฟอร์มด้านในก็มีประมาณนี้เลยผมก็จะมีทั้ง Facebook แล้วผม Instagram นะผม YouTube นะผม TikTok นะผมและอื่นๆนะครับอ่าแล้ววันนี้นะผมผมก็จะมาเพิ่มยอดผู้ติดตามบน Facebook กันนั่นเองนะผมกดที่ Facebook เลยนะครับผม อ่าส่วนหมวดหมู่ตรงนี้นะผมหมวดหมู่ตรงนี้คุณก็เลือกหมวดหมู่ที่คุณต้องการได้เลยผมไม่จำเป็นต้องตามผมก็ได้นะผมตรงนี้นะครับ วันนี้ผมจะเพิ่มยอดผู้ติดตามนะผม เป็นอันนี้แล้วกันนะครับ อ่าส่วนบริการนะผมบริการตรงนี้คุณเลือกบริการที่คุณต้องการได้เลยนะผมขอเลือกบริการแรกแล้วกันนะครับ อ่าส่วนลิงก์นะผมคุณไปกรอบที่คุณจะเพิ่มได้เลยนะผมคือด้านบนนี้นะครับ วางก็เป็นเสร็จแล้วผมส่วนจำนวนนะผมจำนวนคุณเลือกจำนวนที่คุณต้องการได้เลยนะผมขอเลือกไปร้อยหนึ่งแล้วกันนะครับ อ่าเขาจะลงค่าเฉลี่ยมาให้แล้วผมแล้วค่าจ่ายมาให้แล้วผมก็เป็นประมาณนี้นะครับผมอาจจะถ้าใครยังไม่กดสั่งซื้อด้านล่างตรงนี้แล้วผมก็มาอ่านรายละเอียดทางขวาก่อนได้นะผม นี่นะครับอ่าผมจะขอกดสั่งซื้อเลยแล้วกันนะผมตรงนี้นะครับ กดสั่งซื้อเสร็จแล้วผมตรงนี้แล้วการสั่งซื้อแล้วผมเป็นหน้าแถบเขียวตรงนี้แล้วผมก็เป็นหน้าเสร็จสิ้นแล้วนะครับก็ให้เราสักครู่นะครับผมอ่าระหว่างรอตรงนี้ผมก็ไปดูแพลตฟอร์มอื่นๆกันดีกว่านะผมอยากเช็คประวัติการซื้อแล้วนะครับผม อ่าประวัติการซื้อแล้วผมก็มีทางเลข ไอ ดี ของเราผมลิงก์ของเรานะผมตรงนี้เขียนว่าเราดำเนินการนะผมให้รอสักครู่นะครับผมตรงนี้นะครับอ่าไปดูแพลตฟอร์มการเติมเงินของเราดีกว่านะครับ อ่าแพลตฟอร์มการเติมเงินของเรามีสามหลักๆนะผมตรงนี้มีทางพร้อมเพย์นะครับผมแล้วก็ TrueMoney Wallet ครับผมแล้วก็คริปโตนะครับแต่ถ้าใครยังไม่เคยเติมเงินตรงนี้ผมก็มาอ่านคำแนะนำด้านล่างก่อนตรงนี้ได้นะครับผมก็มีสามอันเลยนะผมประมาณนี้นะครับแล้วค่อยกดยอดเงินเติมไปด้านล่างตรงนี้นะครับผม อ่าส่วนเพื่อนคนไหนนะผมจะติดต่อแอดมินนะผมหรือแอปช้าหรืออะไรอย่างนี้นะผมก็สามารถติดต่อแอดมินตรงนี้ได้เลยนะครับผม การติดต่อแอดมินนะผมตรงนี้สามารถติดต่อได้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะผมก็ add ไลน์ไปก็ได้นะผมหรือว่าสแกนไลน์ คิว อาร์ Code ตรงนี้ไปก็ได้นะครับ นี่ครับผม ส่วนตัวช่วยเหลือนะผมก็มีทั้งหมวดหมู่นะผมแจ้งปัญหานะครับผมหลักเลขออเดอร์นะครับแล้วความครับผม คร่าวๆก็มานี้ผมก็ติดต่อแอดมินนะครับ อ่าแล้วตอนนี้ผมไม่ทำการให้เสียเวลาดีกว่านะครับผมจะขอกลับไปหน้าเดิมแล้วผม อ่าตอนนี้ยอดผู้ติดตามก็มีอยู่เก้าร้อยกว่าๆนะผมอ่าผมจะขออนุญาตรีหนึ่งทีนะผมว่ายอดผมจะเพิ่มมาไหมนะครับ ทะลีไปแล้วนะผมตอนนี้ยอดผมยังไม่มานะผมจะขออภัยด้วยนะครับผมตรงนี้ผมจะขอตัดภาพไปตอนที่ยอดเพิ่มเลยแล้วกันนะครับผมตรงนี้นะครับ เอาครับผมหลังจากผมตัดภาพมานะผมตอนนี้ยอดผมก็เพิ่มมาที่เรียบร้อยนะผมก็เป็นพันห้าสิบกว่าๆเลยนะผมตรงนี้ก็ประมาณนี้เลยนะผม ก็เพิ่มมาเร็วอยู่นะครับ ก็ไม่มีแล้วผมตรงนี้ก็เป็นอันเสร็จสิ้นแล้วผมก็กลับมาที่เดิมกันดีกว่านะครับ อ่าแล้วก็ติดต่อแอดมินตรงนี้ผมก็แนะนำไปที่เรียบร้อยแล้วผมจะเพื่อนคนไหนที่ผมสนใจแล้วผมจะทำตามแบบนี้นะผมก็มาที่แนะนำเพื่อนตรงนี้ได้เลยนะครับ อ่าหน้าแนะนำเพื่อนตรงนี้นะผมก็สามารถคัดลอกลิงก์ผมไปแชร์กับเพื่อนๆของคุณได้เลยนะผมถ้าเพื่อนๆของคุณนะผมสมัครขั้นต่ำหรือเติมเงินขั้นต่ำหนึ่งร้อยบาทขึ้นไปนะผมตรงนี้ ก็จะได้ค่าตาคอมมิชชั่นห้าเปอร์เซ็นต์ตรงนี้ด้วยนะครับผมอ่าก็เป็นประมาณนี้นะผมน่าแนะนำเพื่อนนะครับอ่าแล้วก่อนจบคลิปนี้ผมผมมีแนะนำอีกอันหนึ่งนะผมคือซีรีส์หนังจีนนะครับผม อ่าซีรีส์หนังจีนนะผมตรงนี้จะเปิดให้ดูก็ต่อเมื่อนะผมคุณต้องเติมเงินขั้นต่ำถึงห้าร้อยบาทขึ้นไปนะผมจะเปิดให้ดูฟรีเลยนะครับผมมากกว่าสามร้อยแปดสิบเอ็ดเรื่องเลยนะครับผมอ่าใครที่เป็นแฟนๆซีรีส์หนังจีนก็มาดูได้ครับผมตรงนี้นะผมดูเพลินๆชิวๆนะครับผมตรงนี้นะครับอ่าก็ประมาณนี้นะผม เลือกดูกันได้เลยนะผม อ่าแล้วคลิปนี้ผมก็ไม่มีอะไรจะพูดแล้วผมจะขอจบคลิปเพียงเท่านี้แล้วกันนะครับผมถ้าผมพูดผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยแล้วกันนะครับผมตรงนี้ กราบลาแล้วครับผมขอบคุณครับ